คุณของพระสารีบุตร ปรากฏคุณอันเจิดจ้าปัญญาพระสารีบุตร พุทธองค์จึงชมเชยการเอ่ยถ้ำเทียบเทียมทาน พิสดารกวงขวงเทาย่ำกล่าวถ้ำงดงามทอ ปรีชาญาณสารสืบต่อก่อพระศาสตร์ปราดเก่งกาสัจจะแจ้งอาธิธรรม เปรียบม่านดาโดยดามแนะนำหมู่ผู้ศึกษา ด้วยปัญญาอันคมคายให้ซองย่นมรรคผลใด เกิดใหม่ในศีลธรรมชาติฉลาดกิจนักบวชคอง ยามภิกษุไปเที่ยวทองหับสนองทูลบาทกลมบังคมแล้วบัดเมื่อล่า ตรัสสั่งบอกอย่าได้ซาไปล่าพระสารีบุตรน้ำเด้อ องค์พหุสุตะสอนจิตอ่อนโยนโอนทำช่วย การขวนขวยกิจทางนาทำเสนาบดีทรง กองทัพถ้ำของพระสงฆ์คงเกรียงไกรแม่ทัพกาประกาศแท้แผ่ขยาย ภิกษุสงฆ์เมิดทั้งคายเปรียบคือฝ่ายถ้ำเสนา พระสัทธาจอมทัพถ้ำน้ำพระองค์ดังลือลา ธรรมราชาประท่านสีสารีบุตรแม่ทัพใหญ่ ประกาศถ้ำไปหอดใสประโยชน์หลายเกิดบนหันประธานตั้งเปรียบใส่น้ำ คุณปรากฏไกลแผ่นขามผู้นำแห่งกตัญญู สมมาครูบูชานึกระลึกถึงบ่ลืมทาน เทราจารย์บอกถ้ำตนย่ามตนนอนหันหัวสู่ ทิศอาจารย์เพิ่นพักอยู่อัศชิครูผู้เข้าไผกะเว้าตัวอย่างดี อุทาหรณ์อีกเรื่องสี่มีพร่ำแก่ปรารถนา ห่มกาสาบวชพระสงฆ์ราธะตรงวิหารดัน ขอประท่านการบวชบางพระบ่ฟังเห็นพร่ำแก่ เท่าชะล่าไว้ชะแลแผ่สังขารสังอานอ่างย่ามเดินย่างกะบอไหว ราธะพร่ำเสียใจหายร่างกายลาผิวพรรณหมอง บอสมปองปรารถนาสูบสีตารู้ตนเจ้า องค์พุทโธหลิงเห็นเท่าตรัสถามเล่าหูเหตุซอ ถามภิกษุองค์ใดหนอพ่อระลึกใดบางคุณพร่ำสั่งให้แก่ตน อุปการเคยได้สนผลกรรมเกี่ยวมาถึงจุด สารีบุตรเถระทูลระลึกบุญของพราหมณ์ใด คราวเมื่อไปบิณฑบาตเจ้าพราหมณ์ใส่เข่าทับพี่หนึ่ง กรรมเพียงนี้ยังคิดถึงพุทธองค์จึงยกย่องภิกษุสองสานิยม ควรแก่การหมอบกลมสมนามว่ากตัญญู องค์เอกครูตัดมอบหมายให้บวชพราหมณ์สมตามลอง เศร้ามัวหมองพราหมณ์ใจห่าวจากหงอยเหงาเป็นสดชื่น เฮียนคำสอนผู้ลู่ตื่นเบิกบานคืนสุขอยู่สร้างศีลธรรมตั้งกรอบวินัย โปรดมารดาก่อนนิพพาน จนมาถึงว่าละทายได้หลิงซองมองสังขาร ทวนพิจารท่านอายุหูเมื่อการไกลล่มสิ้น ประสงค์จินตนาวาดปรารถนาอันยิ่งใหญ่ โปรดโยมแม่ทิฏฐิคายได้ลดธรรมยามองค์ท่านหันใจได้อยู่สบาย ธรรมดาสาวกไก่สมัยผ่านทุกการข้าว ย่อมต้องเข้าถึงนิพพานท่านหูการเหตุผลนี้ เจ็ดลาตีมัจจุภาคต้องจากกันม่านดามิง ระลึกถึงบุญคุณคิงเอาความจริงไปบอกเจ้าก่อนยามเข้าสู่นิพพาน สารีบุตรเถระทานตนักอ่านผลนิสัย แม่บุญหลายได้ทรงคันอรหันต์เจ็ดองค์อุ่ม ปทุมทันได้ปันปอนอุทธรกายให้นมดื่ม รอเลี้ยงบุตรดูดซับซึมบ่ลืมคุณผู้บุญอยู่เชิดชูทานให้อ่านธรรม พระเสนเถระคำอีกน้ำนอเลวตะ อุปเสนเถระมีภคินียะองค์นั้นพระญาณอุปวานะพร้อมจอมม่านดาผู้เลี้ยงใหญ่ พระสปะว่าล่าหมายสิไปโปรดทัวนาสัญญามือได้นัดหมาย แต่ลูกบวชแม่บ่ได้มีใจห่วมทางกุศล ความเห็นปนสนมิจฉาว่าลูกหนีบ่มาเอื้อ เหลือแต่มีบุตรใส่พากันไปบวชเมิดมู บ่เหลื่อมใสบ่ล้มมาคูย้อนอดสูลูกบ่เลี้ยงบ่เมียงหนาใส่พระธรรม ความเห็นผิดแม่บ่ขามคงเสียซ้ำน้ำเป็นสงฆ์ สาวกองค์อรหันต์พุทธญาณปัญญากา แต่มารดาโปรดบ่ได้คงเสียหายไผก็ว่า สารีบุตรธรรมเสนาบ่ดีหาโปรดแม่ใดตั้งใจไว้สิบ่เฉย บ่ให้ไผได้เยาะเย้ยข้าวต้องเอ่ยธรรมกถา ก่อนเวลานิพพานดับจับใจความประการนี้ สารีบุตรเถระเจ้าเข้าทูลลานิพพานเรา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากราบแจ้งเว้าบอนสถาน สิไปโปรดแม่อยู่บ้านจอมถ้ำอ่านพระบัญชา เทศนาภิกษุฟังก่อนเดินทางครั้งสุดท้ายแน่นา แจ้งความหมายพระองค์ท่านเพื่อสำแดงปาฏิหาริย์ปัจฉิมการฎีกาสั่ง สำแดงฤทธิเดชพลังเกินห้อยยางบอซาเทศนาถ่ายให้หมู่สงฆ์อัศจรรย์ฟ้าลั่นโป่งแผ่นดินบงความเสียหาย แผ่นน้ำไหลแผ่นนภาก่อลังปาฏิหาริย์ห้อง เบื้องขวาของพระพุทธเจ้าสิจากเฮาอาไลหำ จบแสดงพระสัทธรรมน้ำฟ้าดินอากาศห่วงพ่อปานทวงปวงพีไล บารมีสร้างสมไว้อสงไขยกายแสนกับ ถึงเวลาสังขารลับสมหับพรประสงค์กีอโนมทัสสีพุทธเจ้าคร่าวขอพรครั้งที่หนึ่ง ลุชาตินี้สำเร็จถึงซึ่งความหวังแต่ครั้งนั้นความหมายท่านได้กล่าวลา ประทักษิณแล้วก้มหน้ากราบลงฝ่าพระบาทมูล ขอทูลลาข้าพระองค์ลุประสงค์สำเร็จใด ปัจฉิมไว้มาถึงมือคือวันพังสังขารไหล ยางถอยหลังจนหลับไหลสายพระเนตรพุทธเจ้ามุ่งหน้าก้าวต่อมาค่า น้ำตาน้องมองใบหน้าผู้มาทรงเทิงสงสาร จงพากันหยุดหำให้ยาห้องให้พี่ไล่ห้อง จงยึดข้องไตรลัดคำเข้าหลบถ้ำอย่าขาดทองกลับไปสู่บ้านเจ้าของของบ่มันอย่ายึดไว้ให้โค้งมันบ่แม่นแนว สอนประชาทั้งหลายแล้วผ้าแถวทอบริวาร ผ่านสถานเคหาสายลัดใส่ข้ามมันดาเจ้า หลายปีเอาพระธรรมตอนบ่อ่อนซ้อนทิมซื่อศาสนาบ่นับถือจือแต่ความขมเขียดไว้สูญในหมู่อยู่บ่ไว้ เสียใจย้อนน้องและอายไปบวชทองศาสนา แม่นภาษาลีบุตรส่วนเบียงหูท้วนใส่ล่มซ้ำบัดนี้ย้ามการสุดท้ายสิโปรดสายพระคุณทร ศิษย์หาลอยเดินแล่มล้อนมาหอดบอนผักบานอรหันต์พร้อมพำกัน พ่อแต่ไปหอดบานย่ามแล่งผ่านตะเว้นตกในหัวอกของมารดาเห็นลูกม้าก็ค่ายบึง ความคิดถึงแม่นศูนย์บางบ่เคยสั่งลางหักเก่า จัดมองอยู่ถูมองเศร้าเฝ้าจัดแจงแต่งตอนบ่นอนให้พักสบาย พ่อโอกาสอยู่ไกลได้ถามแม่แต่เพียงสอง ห้องลูกเกิดอยู่หม่องใดแม่จัดให้นอนห้องนั้น นางจัดการสี่บอกเว้าจุนทะเจ้าเถระแตง น้องซ้ายสุดผู้หักแพงจัดแจงอาจไสยาดแล้วพยุงเข้าไปพักนอน แม่สาลี่หัวใจห่อนเห็นลูกอ่อนละถ้วยกาย บ่ไปใสได้แต่มองจ้องอยู่ทางประตูบ้าน จนล่วงการล้าตีตนปฐมยามแห่งหนักตืม เลือดไหลลงบ่หยุดซึมได้แต่ลืมตาจ้องมองหน้าเวทนา มหาราชองค์เจ้าฟ้ามากราบพระสารีบุตร นางเกิดจุดความสงสัยจนผ่านไปทั้งเมิดนั้น คอยหลังการเสด็จพ่อซอพระจุนทะเถรวาแม่นผู้ใดอันเพิ่นมามหาเถรจึงตอบเจ้าลำดับเว้ากล่าวสู่ฟัง มหาราชทั้งสี่อ่างมีตัวอย่างเวสสุวรรณ ปฐมกาลนี่เพิ่นมาเปรียบศรัทธาเป็นโยมคำ อุปถัมภ์พระสงฆ์เข้าปางเมื่อคราวสมเด็จพาน พระตถาคตลงสู่คันประชุมกันสี่ทิศเฝ้าแบ่งยามเข้าอารักขา องค์ที่สองคล้องสันฟ้าอินท่าแห่งดาวดึง เพิ่นเป็นถึงท้าวสักกะเทวราชศักดิ์ล้น ยิ่งใหญ่บนสวรรค์สั้นมาถวายนมัสการอาภาพันละสีพาง คือกองไฟกายสว่างดังกองเพิ่งลุกทั่วห้องสายตาต้องได้ซองเห็นนั่นแล้ว อุปมาเปรียบดังเช่นสามเณรผู้อุปถัมภ์ ยางนำถือบริขารอภิบาลติดตามท่าน พระอรหันต์สุคตเจ้าคราวขึ้นดาวดึงทา เทศโปรดพุทธมารดาอภิธรรมคัมภีร์แจ้งแสดงแล้วก็กล่าวลา อมรินทร์องค์อินฟ้าลงมาทรงปฐพี บารมีโพธิญาณแม่นสวรรค์ก็ยังนอม สักกะจอมเทวราชอุ้มบาไตรจีวรทรง นี่คุณแห่งพุทธองค์คงหาผู้เปรียบบ่ได้ ในผืนไตโลกแห่งเฮา คำรบสามผู้มาเฝ้าแม่นท้าวพระมหาพรหม พราหมณ์ชมเป็นครูอาจารย์ท่านก็มาบังคมด้วย การขวนขวยบ่เพียงนี้อาธิกรรมอดีตพาน โพธิสัตว์บำเพ็ญฌานย่ามเมื่อการประสูติมือได้ถือไว้ยกข่ายทอง ห้องหับย่ามออกจากทองของพระมหาบุรุษบริสุทธิ์ขับโพธอนบ่หอนหมองมนทินเปื้อน ฟังแล้วเหมือนหัวใจหาวลูกของเฮาสังยิ่งใหญ่ พระบรมครูสิทอใดคงใหญ่ฤทธิเดชกล้าศักดาล้นลื่นประมาณ สารีนางฟังจ่าตานก่อพันเปลี่ยนใจมิจฉา เกิดศรัทธาสารีบุตรพุทธคุณขึ้นมาล้น ปีติชนผลสุขสารกมลขันสันดานหุง พยุงจิตขึ้นมาสูง มุ่งคุณการเทระหูเวลาอยู่เข่าใส่ธรรมเทศทดแทนคุณเข่านามนมเลี้ยงมามแต่ย่ามเด็ก ถึงข้าวเสกเอกมักค่าแก่ม่านดาเวลานี้ พุทธานุสติเวากาวบรรยายสรรเสริญคา อาพาธสุดเวทนาอุตสาอดทุกกันพนาคอแต่ละคุณ ย้อนเหตุการณ์เริ่มแต่พุ่นข้าวประสูติวันพหัส เพ่นเดือนหกปีละกาทองนาผ้าบรรลือกอง เสียงข้องกองละข้างฟ้าลันเวหาดังสนัน มือออกมหาพิเนศกรม อีกมือตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณอัศจรรย์เกิดเพียงเพียงกันนี้สู่ประการ เพ่นเดือนหกปีวอกนั้นเป็นวันพุธพิสูจน์ลักษณ์ ชนประจักษ์ถูกหมู่น้ำได้เกิดความปีติสาน เกษมสันทุกพันพองโลกทั้งผองทุกทีบญาณ พ่อมหาอัศจรรย์แต่วิมานเบื้องไตไปถึงสันภพบน อเนกนั่นประมาณลนพ้นสินับจับคณา เทพพยดาเจ้าทั้งหลายในหมื่นจักรวาลล้อม มาหุ่มหอมเบียดเสียดคางนั่งชมบาลมีกล มองเพียงแย่ป่ายขนจามมลีทอนันวางสีบองบางพองนางเศร้า เนรมิตพ่อใดเฝ้าเท่าส่วนเศษของอนุ น้อยปลามโนนิตหวังชิดชมได้สมแมง ด้วยว่าแสงฉับพันพอท่อลั่งสีเย็นสว่าง น้อมสักการไหลหล่นลังหวังบูชาพุทธเจ้า หาคนเท่าทอบอมีได้แล้ว ยากผู้ปานล้านโลกนี้สิมีทอก่อกุศล เดชวิมลบุญราศีบอหอนมีผู้เปรียบใด ยิ่งกว่าไผไตรภพสั้นกอบด้วยพระอนาวรยานเมิดแนวขันเพียงเศษฝุ่น พระนวหรคุณพระนามบุญเก่าสื่อใด ด้วยคุณให้เดชแห่งธรรม อิติปิโสภควา อรหังห่างไก่กำกิเลสตำกงกำหัก วัฏจักรแห่งสงสารอันพัดผันภพภูมิไต ให้ขาดสายเหมือดวงลอบ่หมุนไปได้อีกเทือ มั่งสงสารให้แตกเสียบ่เหลือเกิดในภพนาสนิทย้อนลุนิพพาน สัมมาสัมพุทโธนั้นพระองค์อ่านไยยธรรม ฮู้เองตามพระปัญญาได้พิจารณาตอง วิชาจรณสัมปันโนพองสมบูรณ์ข้องพระคุณลัง จรณธรรมสิบห้าอย่างทั้งวิชาแปดล้วนเมิดม้วนพร้อมอยู่พระองค์ สุขโตเสด็จไปบ่อวยโคงตรงทิศอมตะ คือมหานิพพานดับระงับเข็นเย็นสุขยิ่งโลกวิทูหลิงโลกแจ้งแย่งนิสัยพื้นสัตว์อาน ธรรมดาของสังขารแตกต่างกันดีสัวซามักค้าพ่อโปรดหมู่คน อนุตตโรปุริสธรรมสารถี อีกเวไนให้ทีสนขาดค้นกอมอัจฉาใส แนะอุบายทางกุศลยากค้นใดเสมอใด สัทธาเทวมนุษย์สานังเทพทั้งหลายมนุษย์ยองเป็นครูของโลกทุกซำ พระองค์เป็นผู้สักน้ำผ้าสัตว์ขามกันดานห่วงหลุดวงบ่วงพ้นหมู่ม่าน พุทโธตื่นหูบอกกันเบิกบานซืนสัพพัญญู ตรัสรู้อริยสัจสี่ประการย่านเจิดจา ภักขวาราสีสางทางกุศลบุญยิ่งใหญ่ จำแนกธรรมสำเร็จใช้มีโชคหลายกิเลสมางเป็นครูสร้างแก่นพระธรรมพุ่นแล้ว